เริ่มครับ
เริ่มครับ
จะพ่ายแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับพวกเราทีมงานไทยรักสงบนะครับ พบกับรายการนักขวัญการันตีนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่น้องของกลุ่มเรานะครับผมว่าวันนี้เรามีโปรแกรมจะไปไหนกันบ้างเริ่มจากพันโทยี่เซก่อนเลยนะครับผม
พันโทยี่เซครับเซทั้งวันครับตัวนี้
พันโทยี่เซครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้
สวัสดีครับผมได้เอายาบ้ามาส่งที่นี่แล้วก็เหลือเวลานิดหน่อยก็เลยเที่ยวอะครับไม่รู้จะไปทำอะไร
หลบด่านใช่ไหมฮะ
ตอนนี้แม่จะให้เข้าบ้านก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
หลบด่านด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ข้างหน้าจะมีด่านหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ
โอเคครับถามนี่ครับรุ่นใหญ่ฮะรุ่นใหญ่ไทยรักสงบ
ครับ ผมนี่เพิ่งดมกาวเพิ่งเสร็จครับนี่ผม
ครับผม
วันนี้ perfect มากฝากถึงแดงแดงไทยนี้รักสงบด้วย
เจอกันเจอแน่ถ้าแม่ให้มา โอเคครับเนี่ยนี่ครับคนแคะของเราครับในทริปนี้
โอเค โอ้โหโจ๊ก
ครับเป็นไงครับหลังจากท้องเสียไปเมื่อวานถ่ายไป10 กว่ารอบ
วันนี้เหลือ5รอบครับ ดีขึ้นกว่าเก่าครับ
หมดค่าห้องน้ำไปเท่าไหร่ครับผมเมื่อวาน
3,400 บาทครับค่าห้องน้ำรอบละ10
ค่าห้องน้ำ
บาท
รอบละ10 บาทนะครับผมนรุตครับพบกับนรุตของเรา สวัสดีครับนรุตเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไอตัวนี้มันตามงานอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับ
กำลังจะเดินทางต่อไปเชียงคานครับ
จะไปไหนกันต่อครับวันนี้ เชียงคานจังหวัดเลยถนนคนเดิน
ใช่ครับเจอกันครับ เชียงคานครับ
เจอกันที่เชียงคานโอเคครับนี่ฮะ
น้าเบยครับน้าเบย
น้าเบยครับน้าเบยมานิมูลครับวันนี้มากับคู่รักหวานแหววของเรานะครับพรีเวดดิ้งไปในตัวพรีเวดดิ้งไปในตัวนะฮะเป็นไงครับความรู้สึกทริปนี้เป็นไงบ้างครับผม
สุดยอดครับ คุ้มครับ
สุดยอดคุ้มนะฮะเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้นะครับผมจะบอกให้
ที่ใดมีตั้ง
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่ร้อนนะครับผมโอเคครับ
กดติดตามด้วย กดติดตามด้วย
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ของเรานะครับที่ YouTube Channel นะ
เพจ
มีแฟนเพจด้วยมีแฟนเพจอันนี้
ฮะ
อย่าลืมนะครับแฟนเพจ
รวมญาติครับรวมญาติ
แฟนเพจ
พวกพี่ครับมีคุณติดตามอยู่3คนครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วย
ครับ เฉพาะกดไลค์นี่ประมาณยัง
กดไลค์
ไอ้นี่เกาะหล่อครับนี่
ไม่มีเลย 2-3 คนครับ
ก็
กลุ่มพี่คือนี่
โจ๊กโซคู
แค่นี้พอ
ไทยและสงบเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่ร้อนครับ
เสียอะไรเกาะหรอ
โอเคนะครับ
เอานี่ลายธงชาติลายธงชาติ
ผู้ต่างชาติเยอะแยะนะเมื่อกี้ก็